Don't matter if it feels for you. Money don't matter if your heart, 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 heart.
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมนายGodAnimeNuนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Battlefield 4 นะครับผมวันนี้ ถามว่าอัดคลิปเพราะอะไรนะครับผมวันนี้ก็จะมาอัดคลิปเพราะว่ามันมี patch อัปเดตเข้ามานะครับซึ่งอัปเดตแผนที่ใหม่นะครับเป็น Night Operation นะฮะก็ ผมก็ไม่รู้ว่า map มันเป็นยังไงนะก็จะมารีวิว map กันในคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่งมาวันนี้เองนะฮะรู้สึกตื่นเต้นมากนะครับที่จะได้ลุย map ในยามกลางคืนนะครับผมไม่รู้ว่าจะปวดหัวขนาดไหนนะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะค่อนข้างที่จะ เป็นยังไงบ้างนะครับผมนะ ก็สำหรับการอัปเดต patch ครั้งนี้นี่ผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่ามันมีเป็นคล้ายๆช่วงโปรนะครับผมก็คือ ถ้าเห็นนะจะเป็น ในหัวของ ในหน้า feed ของ Battlefield เนี่ย มันจะเขียนว่า ongoing 100% XP boost event นะครับผมก็คือมันจะคูณ EXP ให้เรานะครับเวลาเล่น เพิ่มขึ้นอีก 100% นะครับผมก็เหมือนประมาณว่าคูณ 2 อะไรอย่างงี้ป่ะหรือถ้าใครไปเช็คในเว็บของ Battle Block เนี่ยมันก็จะบอกอยู่นะครับว่ามีอีกอีเวนต์คูณนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า มันมีอะไรน่าสนใจนะครับในแมตช์นี้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับไป เอาละครับในส่วนของ Battlefield 4 ใน map ที่เพิ่งอัปเดตมานะครับผมก็คือ map Night Operation นะครับผมก็เป็น map ที่น่าสนใจในระดับหนึ่งนะครับผมถึงจะเป็นการย้อมแมวเอาด่านเก่ามาทำใหม่ก็ตามนะฮะ ก็ ถือว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าตัวเกมใน map นี้เนี่ยมันบรรยากาศมันเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงนะฮะเพราะว่า อย่างมากเนี่ยในเกม Battlefield ใน patch ที่เพิ่งผ่านมานะก็จะมีแค่บรรยากาศตอนใกล้พลบค่ำนะครับก็ ค่อนข้างที่จะมืดพอสมควรแต่ว่ามันก็ไม่ได้มืดขนาดที่ว่ามองไม่เห็นใครเลยนะฮะแต่ว่าใน map ของ Night Operation เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมืดนะฮะมืดทะมึนเลยแหละแบบว่ามองอะไรไม่ค่อยจะเห็นนะครับผม ก็ใน map นี้ถ้าถามว่า optic ที่สำคัญที่สุดที่ควรจะเอาไปมีอะไรบ้างนะครับผมก็คงจะตอบได้แค่ว่าก็คงจะเป็นในส่วนของกล้องอินฟราเรดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของ Recon นะครับหรือว่าจะเป็น พวกลำกล้องที่เอาไว้ติดปืนนะครับอันนั้นก็จะเป็นในส่วนจำเป็นที่ต้องเอาไปนะครับผมอย่างที่2ก็คือไฟฉายนะครับผมแต่ว่าไฟฉายเนี่ยผมไม่ค่อยจะแนะนำเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นตัวบอกตำแหน่งนะให้ศัตรูรู้นะครับเพราะว่า แมชเนี่ยมันก็มืดอยู่แล้วนะครับก็เลย ถ้าเราติดไฟฉายเข้าไปเนี่ยมันก็อาจที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยหันมายิงเราก่อนได้นะครับเพราะว่าเขาเห็นแสงไฟฉายไงแต่ถ้าเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบ ช่างสังเกตเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหานะครับก็สามารถที่จะใช้ได้นะฮะ ในส่วนของยานพาหนะนะครับผมในแมตช์นี้ก็จะมียานพาหนะอยู่ประมาณ โดยรวมเนี่ยก็จะมีอยู่4รูปแบบนะครับผมก็จะมีรถ buggy นะครับผมแล้วก็เป็นรถจิ๊ปแล้วก็เป็นฮอลำเลียงนะครับผมแล้วก็รถถังนะฮะในส่วนของยานพาหนะเนี่ยผมก็คงจะไม่แนะนำอะไรมากนะครับก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับว่าถนัดการขับแบบไหนนะครับผมชื่นชอบแบบไหนแต่ว่า จะเลือกขับยังไงเนี่ยก็ให้ support ทีมให้ดีๆนะครับเพราะว่ายานพาหนะแต่ละชิ้นเนี่ยมันถ้ามันพังไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับก็การจะขับแต่ละครั้งเนี่ยถ้าไม่ชำนาญจริงๆก็อย่าไปขับเลยดีกว่านะครับไปฝึกซ้อมขับก่อนดีกว่านะ ในส่วนของในตัว capture ของด่านนะครับผมก็จะมีอยู่4จุดด้วยกันนะครับก็ได้แก่ A B C D นะครับผมก็จะมีอยู่4จุดนะฮะให้ผู้เล่นเนี่ยได้ไป cap จุดกันนะครับผมก็ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ cap ยากนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าศัตรูจะมาจากมุมไหนเพราะว่าด่านมันค่อนข้างที่จะมืดนะฮะก็ ค่อนข้างที่จะต้องใช้ sense พอสมควรนะครับผมเรื่องนี้ในด่านนี้เนี่ยคุณจะต้องงัด sense นะครับในการฟังเสียงฝีเท้าของศัตรูนะครับผมในการที่จะตลบหลังศัตรูหรือว่าการมองให้แบบลึกซึ้งนะครับเพื่อที่จะเห็นศัตรูได้จากในความมืดนะครับผมซึ่งถามว่า ถ้าเราไม่ติด optic พวกกล้องอินฟราเรดไปได้ไหมมันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นลำบากสักนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าคุณมั่นใจว่าสายตาคุณดีในที่มืดเนี่ยผมก็ ไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ติดไปก็ได้นะครับผมถ้าใครถนัดอย่างนั้นก็ ไม่มีปัญหากันนะครับ ในส่วนของ Night Operation นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าไม่ค่อยจะมีอะไรแตกต่างสักเท่าไหร่นะครับผมนอกจากความมืดนะฮะซึ่ง ถามว่ามันช่วยเพิ่มดีกรีความสนุกของเกมไหมมันก็ช่วยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะได้รับความท้าทายรูปแบบใหม่นะครับผมให้มายิงในที่มืดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าศัตรูเนี่ยมันจะโผล่จากไหนนะครับเพราะว่ามันมืดแปดด้านเลยนะครับเพราะว่าบางทีศัตรูซุ่มอยู่ในตึกอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับผม ก็อย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นนะครับผมสิ่งสำคัญในแมตช์นี้ก็คือจะเป็นกล้องอินฟราเรดนะครับผมถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะยากต่อการเล่นนะครับผมก็ ควรจะเตรียมไว้สักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับกล้องอินฟราเรดเนี่ยยังไงก็มีติดไม้ติดมือไว้สักพักหนึ่งนะครับก็น่าจะช่วยได้อยู่เอาละครับเอาเป็นว่ามาสรุปกันเลยละกันนะครับผมสำหรับ Night Operation นะครับผมก็ถือว่าเป็น map ที่สนุกอีก map หนึ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมด Conquest หรือ Team Deathmatch นะครับผมก็ที่ผมได้ไปทดลองเล่นมาก็มีแค่โหมด Conquest เท่านั้นนะครับสำหรับNight Operation นะครับผมซึ่งในโหมดของ Team Deathmatch เนี่ยผมไม่รู้ว่าแมตช์มันจะสั้นลงหรือเปล่านะครับผมก็น่าจะสั้นลงแหละแต่ผมยังไม่ได้ลองไงเพราะว่าในส่วนของ PlayStation 3เนี่ยมันไม่ค่อยจะมีคนเล่นอยู่แล้วนะครับในแมตช์นี้นะฮะก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะลองความท้าทายรูปแบบใหม่แบบว่าอยากจะรบกันในตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแบบ อยากที่จะ รู้ว่าเอ้ย feel มันเป็นยังไงบ้างก็ลองมาสัมผัสกันดูนะครับผม Night Operation กับ Battlefield 4 มีให้โหลดแล้วนะครับผมถ้าใครซื้อพรีเมียมเนี่ยก็โหลดได้เลยนะฮะแต่ถ้าตัวธรรมดาที่ผมไม่มั่นใจว่าจะต้องซื้อแยกหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่รู้นะฮะก็ลองไปศึกษากันดูอีกทีแล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับมารีวิวสั้นๆแค่นี้แหละสวัสดีครับ